นี่พ่อพี่น้อง มื้อนี้จะพาเฮ็ดแนวล่อปลาเข้าสาครับพี่น้อง โครงงัวครับ โครงงัว โครงงัวนะครับ กันหนังนี่ครับ เอ้า เบิ่งไกลๆ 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 นี่ นี่หนังงัวครับ หนังงัว นี่หนังงัวครับ หนังงัว นี่คือหนังงัวนะครับ นี่คือกระดูกนะครับ นี่คือกระดูกนะครับ ถ้าใส่ตอนนี้มันสิคาวครับ เราต้องรมควันครับ รมควัน ทำการสโมก สโมกสักหน่อยครับผมพี่น้อง นี่ นี่ ใส่เฟืองหน่อยนึง เผาจักหน่อยหนึ่ง เผา เราจะเผานะครับ เราจะเผา เผาจักหน่อยพี่น้อง นี่ เผาแบบนี้นะครับ เขี่ยๆ ดูนะครับ นี่ เผาครับ เผาให้มันหอมครับ ถ้าใส่เลยมันจะคาวครับ ปลาจะคาว นี่ เราจะเผาอย่างนี้ครับ เผา เผาเลย เผา นี่ นี่ ลมควันสักหน่อย ถึงว่ายางมาทาติดไกลนะ เออ นี่ นี่ เอาที่มาเคลียร์บ้างครับ มันได้ซ้ำได้แล้วครับนี่ เอา ได้อยู่ ได้อยู่พี่น้อง พอมันบ่ขาวซื่อพี่น้อง เคลียร์ไปเลย เอา เคลียร์ไป เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ไปเลย เคลียร์ไปเลย นี่ เอา ถือว่าแทน หอมห่วยๆ พี่น้อง มันเงียบๆ ท้ายแล้วพุ่น โอเค